สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอ้อยนะคะที่ช่องอ้อยสะใภ้ฝรั่งเศสนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอ้อยก็จะมาพูดคุยนะคะมาทักทายกับทุกคนนะคะที่ประเทศฝรั่งเศสตอนนี้นะคะมีพายุเข้านะคะ2อาทิตย์แล้วนะคะฝนตกแล้วก็อากาศหนาวนะคะช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงฤดูของฤดูใบไม้ร่วงนะคะใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะวันนี้อ้อยก็เลยอยากจะมาพูดคุยนะคะทำคลิปวิดีโอนะคะหลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรนะคะว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะทำไมถึงห่างหายไปพักหนึ่งนะคะไม่ได้ทำคลิปวิดีโอออกมาเลยนะคะ ก็ จากที่ ในช่วง2เดือนที่แล้วนะคะอ้อยก็ได้มีการตั้งครรภ์นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีเลยทีเดียวนะคะดีมากๆตั้งครรภ์แล้วก็มีอาการแพ้ท้องหนักมากนะคะหนักมากอาเจียนเวียนหัวแล้วก็ คือไม่อยากทำอะไรเลยนะคะในช่วง2เดือนนั้นนะคะเพราะว่าแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเดือนแรกนะคะเดือนแรกที่รอบเดือนเราไม่มานะคะก็ยังไม่แพ้นะคะพอหลังจากที่รอบเดือนไม่มาได้2อาทิตย์นะคะ2อาทิตย์ก็เริ่มมีการแพ้หนักมากๆนะคะแพ้ถึงขั้นแบบว่าคือแบบเวียนหัวมากคือไม่อยากทำอะไรนะคะอาหารก็เหม็นไปหมดนะคะไม่อยากทำอาหารนะคะแล้วก็ทานอาหารไม่ได้นะคะ แล้วก็ได้ไปพบคุณหมอนะคะก็คือไปฝากครรภ์นะคะฝากครรภ์คุณหมอก็ได้มีให้ยามานะคะเป็นยาแก้แพ้นะคะแก้อาเจียนต่างๆนะคะแล้วก็ วางแผนการตั้งครรภ์ให้นะคะว่าแต่ละสัปดาห์แต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนเดือนไหนต้องทำอะไรนะคะคุณหมออธิบายให้ฟังนะคะฉีดวัคซีนตอนไหนอะไรประมาณนี้นะคะกำหนดการคลอดให้นะคะก็ตอนที่ไปฝากครรภ์กับคุณหมอนะคะตอนนั้นก็ตั้งครรภ์ได้6สัปดาห์แล้วนะคะแล้วก็หลังจากที่พบคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะก็แนะนำให้ไปพบกับ ผดุงครรภ์นะคะซึ่งเขาจะทำการตรวจมะเร็งปากมดลูกให้เราแล้วก็มีการอัลตราซาวด์ให้เราด้วยนะคะก็ได้ไปทำการนัดหมายกับผดุงครรภ์เพื่อทำการตรวจนะคะหลังอาทิตย์ถัดมานะคะก็ไปตรวจมะเร็งปากมดลูกผ่านไปนะคะแล้วก็พอวันถัดมาจากที่วันที่ไปตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะก็เป็นวันที่เราจะได้อัลตราซาวด์นะคะแล้วก็ได้เห็นลูกเราครั้งแรกนะคะที่เรารอคอยมาว่าเราจะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวเล็กๆนะคะที่อยู่ในท้องของเราแต่ว่าก็รู้สึกว่ามีความตื่นเต้นมากเลยทีเดียวนะคะในวันนั้นก็ไปพร้อมกับคุณสามีนะคะเพื่อที่จะได้เห็นลูกเราครั้งแรกนะคะหลังจากนั้นก็ไปพบผดุงครรภ์แล้วก็ทำการอัลตราซาวด์ผ่านหน้าท้องนะคะผดุงครรภ์ก็บอกว่าค่อนข้างที่จะเล็กมากนะคะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดนะคะพอมาอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดเขาก็อธิบายว่านี่คือถุงการตั้งครรภ์นะถุงไข่นะนี่คือมดลูกนะนี่คือรังไข่นะก็ทุกอย่างก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะก็คือไม่ได้ท้องนอกมดลูกนะคะหลังจากนั้นเขาก็บอกว่า ฉันต้องแสดงความเสียใจด้วยนะพอได้ยินคำนี้นะคะแล้วอ้อยก็เองก็อึ้งนะคะแล้วก็เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็พูดต่อไปว่าฉันไม่ได้ยินเสียงการเต้นหัวใจของตัวอ่อนเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวอ่อนเนี่ยเขาจะหยุดการเต้นหัวใจของเขาเนี่ยหยุดเต้นไปประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะคือตอนนั้นอ้อยรู้สึกคือสตันแล้วก็ทุกอย่างมันหยุดเหมือนโลกมันหยุดทุกอย่างมันหยุดไปหมดเลยสตันไปประมาณ5วินาทีแล้วก็เหลือบไปมองสามีที่นั่งอยู่ข้างเตียงนะคะเห็นแววตาของเขาเนี่ยก็สตันเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาใส่แมสเราไม่สามารถที่จะมองเห็นสีหน้าของเขาทั้งหมดได้แต่มองจากแววตาของเขาแล้วเนี่ย เขารู้สึกตกใจนะคะตกใจแล้วก็สตันว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากนั้นนะคะ น้ำตาอ้อยก็พลั่งพลูออกมาเยอะมากๆเลยนะคะมันฟูมฟายมากนะคะแล้วก็ผิดหวังมากนะคะผิดหวังมากๆเลยนะคะที่กับสิ่งที่เรารอคอยมา1ปีนะคะกับการที่เราจะมีลูกนะคะวางแผนมีลูกนะคะมีวางแผนตั้งครรภ์ก็คือ1ปีนะคะอ้อยถึงได้ตั้งครรภ์นะคะแล้ว ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นวันแรกด้วยนะคะที่จะได้อัลตราซาวด์ที่ได้เห็นตัวอ่อนนะคะตัวเล็กๆที่อยู่ในท้องของเราแต่ว่ามันก็เป็นข่าวไม่ดีเลยนะคะเป็นข่าวที่ไม่อยากที่จะได้ยินเป็นเสียงที่ไม่อยากได้ยินนะคะแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะถามว่ารู้สึกเสียใจไหมเสียใจมากๆนะคะแล้วก็ ผิดหวังมากๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะผดุงครรภ์เขาก็เตรียมเอกสารทั้งหมดนะคะให้เรานะคะเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลนะคะไปโรงพยาบาลแบบฉุกเฉินเพื่อที่จะไปพบคุณหมอนะคะเพื่อที่จะได้วางแผนว่าจะทำยังไงต่อไปมีอยู่3ทางเลือกนะคะที่เขาอธิบายให้เราฟังก่อนแล้วก็คือ1ก็คือให้หลุดออกเองนะคะก็จะใช้ระยะเวลาแล้วแต่คนเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะบางคนก็1เดือนนะคะบางคน2เดือนนะคะแล้วก็ทางเลือกที่2ก็คือกินยากินยาก็จะหลุดออกเร็วหน่อยนะคะแล้วก็ทางเลือกที่3ก็คือเป็นขูดมดลูกนะคะอ้อยก็ คิดแล้วแหละว่าคือ3ทางเลือกนี้อ้อยจะเลือกอันไหนนะคะแล้วก็ไปโรงพยาบาลแบบฉุกเฉินก็ไปพบคุณหมอนะคะแล้วก็คุณหมอก็อธิบายให้เราฟังแต่ละ อย่างว่ามันเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงนะคะอย่างวิธีที่1 2 3นะคะแต่อ้อยก็เลือกแบบขูดมดลูกนะคะคือคุณหมอที่นี่นะคะการตัดสินใจของคนไข้เนี่ยก็คือเราสามารถตัดสินใจได้นะคะว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะอ้อยก็เลือกเป็นแบบขูดมดลูกเนาะ ถามว่าวันก็คือเศร้าแล้วก็ ช่วงที่ระหว่างรอขูดมดลูกนะคะก็ยังมีอาการแพ้ท้องอยู่นะคะก็ยังมีเวียนหัวนะคะมีคลื่นไส้มีอาเจียนอยู่นะคะเหม็นกลิ่นอาหารนะคะไม่อยากทำอาหารเลยนะคะในช่วงนั้นก็คือยังแพ้อยู่นะคะแล้วก็พอถึงวันนัดขูดมดลูกนะคะก็งดน้ำงดอาหารไปนะคะตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ งดน้ำงดอาหารตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะแล้วก็ไปพบคุณหมอเนี่ยตอน 7 โมงนะคะก็ไปเข้าห้องพักนะคะก็คือเป็นห้องเดี่ยวนะคะ รอหลังจากนั้นพยาบาลก็มาเสียบน้ำเกลือแล้วก็ให้ยาเป็นยาขยายมดลูกนะคะเวลาที่ทำการขูดมดลูกจะคือมันจะได้ทำง่ายนะคะก็ในช่วงที่กินยาขยายมดลูกก็จะมีอาการปวดท้องหน่อยๆนะคะก็คือปวดแบบปวดบีบนะคะเป็นพักๆนะคะ จากนั้นจะมีพยาบาลไม่ใช่พยาบาลค่ะเป็น เหมือนเวรเปบ้านเรานะคะมาเข็นเตียงเราไปเพื่อที่จะไปเข้าห้องทำหัตถการนะคะก็คือห้อง ทำการขูดมดลูกนะคะหลังจากนั้น ก็พยาบาลก็จะมาสอบถามซักถามเราประวัติต่างๆนะคะว่าเรามีอาการแพ้ไหมแพ้ยาไหมเคยทำหัตถการอื่นๆมาไหมเคยผ่าตัดมาไหมประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเขาก็จะเตรียมร่างกายของเราเตรียมอุปกรณ์ต่างๆรอหมอนะคะที่จะมาทำการขูดมดลูกให้เรานะคะหลังจากนั้นเขาก็ แล้วก็ให้เรานะคะดมยาสลบนะคะก็ประมาณแค่ไม่ถึงน่าจะไม่ถึงนาทีนะคะก็หลับไปเลย รู้สึกตัวอีกทีคือทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วก็คือไปนอนอยู่ในห้องคือในห้องแบบห้องพักฟื้นนะคะห้องแบบห้องสังเกตการณ์นะคะก็จะมีพยาบาลเดินมาถามเราหลังจากที่ตื่นแล้วนะคะก็จะมีพยาบาลมาถามว่าเป็นยังไงบ้างนะคะมีเลือดออกเยอะไหมฉันขอดูหน่อยนะอะไรอย่างนี้ก็บอกว่าฉันไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยแต่ว่าตอนนี้ฉันง่วงนะคะฉันรู้สึกยังง่วงอยู่อะไรเงี้ยหลังจากนั้นพยาบาลก็ปล่อยให้เราพักอยู่บนเตียงต่อประมาณ20 นาทีนะคะเขาก็เดินมาถามเราอีกว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็ยังให้คำตอบเดิมว่าไม่ได้เจ็บปวดตรงไหนแต่ว่ายังรู้สึกง่วงนะคะหลังจากนั้นก็จะมีเวรเปรนะคะพาเรากลับไปที่ห้องพักของเรานะคะเป็นห้องที่เราอยู่เมื่อเช้าอะนะคะก็ จะมี ผู้ช่วยพยาบาลนะคะเข้ามาวัดความดันเรา ในช่วงแรกนะคะทุก 30 นาทีนะคะ2 ครั้งแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นทุกชั่วโมงนะคะประมาณ 3 ครั้งนะคะที่อยู่ในห้องนั้นสำหรับสิ่งที่เขาถามนะคะก็จะถามว่าเราเจ็บปวดไหมเรามีเลือดออกเยอะไหมเรามีปวดหัวไหมมีคลื่นไส้จากอาเจียนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ค่อนข้างที่จะดูแลเราดีมากๆเลยนะคะแล้วก็พูดจาดีมากๆเลยนะคะ ในระหว่างที่รอหมออยู่นั้นก็จะ มีเนี่ยแหละค่ะผู้ช่วยพยาบาลแล้วก็พยาบาลเวียนกันเข้ามาสอบถามอาการของเราว่าเราเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากนั้นก็คุณหมอก็จะมาตรวจอาการมาถามเราอีกทีนึงนะคะ ก่อนที่เราจะออกโรงพยาบาลคือไม่ได้นอนค้างคืนที่โรงพยาบาลนะคะ ก็คือไปเช้าตอน 7 โมงแล้วก็ตอน 5 โมงเย็นนะคะ ก็ออกจากโรงพยาบาลนะคะ หลังจากที่ทำการขูดมดลูกแล้วก็คือนอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ รอดูอาการที่โรงพยาบาลก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาล คุณหมอก็จะมาสั่ง ยาให้นะคะ เป็นยาแก้ปวด แล้วก็สอบถามอาการว่าเรามีอาการผิดปกติอะไรตรงไหนไหม มีเลือดออกเยอะไหม มีปวดหัว มีคลื่นไส้อาเจียนไหมอย่างนี้นะคะอ้อยก็ ไม่ได้มีอาการผิดปกติไปมากกว่านั้นนะคะ ไม่ได้มีเลือดออกเยอะ ไม่ปวดหัว ไม่เจ็บปวดตรงไหนนะคะ หมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาลได้นะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลนะคะ พยาบาลก็จะแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวนะคะ ว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะ ก็คือห้ามยกของหนัก ห้ามดื่มสุรา ห้ามขับรถใน 1-2 วันนี้นะคะ แล้วก็ให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ หลังจากนั้นก็กลับบ้านนะคะ คือสามีไปรับที่โรงพยาบาลแล้วก็กลับบ้านนะคะ พอกลับมาบ้านวันรุ่งขึ้น ก็มีพยาบาลโทรมาสอบถามอาการอีก ว่าเรามีไข้ไหมนะคะ เวียนหัวไหม มีคลื่นไส้อาเจียนไหม มีเลือดออกเยอะไหมนะคะ ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ อ้อยไม่ได้มีอาการผิดปกติไปมากกว่านั้นนะคะ นอกจากเลือดออกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีไข้ไม่ปวดหัวไม่อาเจียนนะคะ ก็จนถึงวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอาการผิดปกติก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ ที่ ไม่อยากเจอนะคะ ไม่อยากพบนะคะ กับสิ่งที่เรารอคอยมา 1 ปีนะคะ เราคาดหวังไว้ว่าอุ๊ยอีก 2 เดือนข้างหน้า เราจะรู้แล้วว่าลูกเราเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ อีก 8 เดือนข้างหน้าเราจะได้เห็นลูกแล้วนะคะ เราจะคลอดลูก เราจะเห็นหน้าลูกแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่อยากจะเจออีกนะคะ ถ้าหากว่ามีการตั้งครรภ์ต่อไปก็อยากจะ ให้ตัวเองเนี่ยตั้งครรภ์แบบว่าไม่มีปัญหาใดๆนะคะสำหรับใครที่ตั้งครรภ์มาแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาเลยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ อ้อยก็เลยอยากจะมาทำคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาเล่าประสบการณ์ของตัวเองนะคะ อาจจะมีใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังประสบปัญหาเหมือนกันนะคะกำลังรู้สึกเสียใจเศร้าใจแล้วก็ผิดหวังนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เตรียมตัวเตรียมร่างกายนะคะ เตรียมจิตใจนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสู้กันใหม่นะคะ เรามาเริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าหากว่าในครั้งหน้านะคะ ประสบการณ์ในการตั้งครรภ์หรือว่าการไปฝากครรภ์นะคะ อ้อยก็จะเอามาแชร์มาทำเป็นคลิปวิดีโอมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอ้อยก็ต้องฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะยืดยาวไปนะคะ แล้วถ้าหากว่าใครมีประสบการณ์เหมือนกันนะคะ หลังจากขูดมดลูกนะคะ ว่าปฏิบัติตัวยังไงรอนานแค่ไหนถึงมีลูกได้นะคะ แล้วก็ เป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้ามีใครได้ดูได้ฟังคลิปนี้ก็สามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาแนะนำมาทักทายกันได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอ้อยก็ต้องฝากไว้เท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ